สถานการณ์ในประเทศเวียดนามยังคงน่าเป็นห่วง หลังจากพายุไต้ฝุ่น คันมาเอจิ เคลื่อนตัวเข้าถล่มซ้ำอีกครั้ง ทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ตอนกลางและตอนเหนือของเวียดนาม ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงบ้านเรือนเสียหายหลายพันหลังถนนหนทางถูกตัดขาดระบบไฟฟ้าและการสื่อสารบางพื้นที่หยุดชะงัก สร้างความลำบากให้กับประชาชนอย่างมาก ทางการเวียดนามรายงานล่าสุดว่ายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเกินกว่า สิบห้า รายและยังมีผู้สูญหายอีกหลายสิบคน ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหารได้เร่งเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัย และการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อดูแลผู้ที่สูญเสียบ้านเรือน นอกจากนี้ยังมีการแจกจ่ายอาหาร น้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัย รัฐบาลเวียดนามได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายจังหวัด เช่นกวางบิน เหงอาน แทง ฮอวา และฮาติง เพื่อระดมกำลังรับมือกับสถานการณ์อย่างเต็มที่ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเวียดนามได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งเตือนประชาชนให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าเขตพื้นที่เสี่ยง ในขณะเดียวกันองค์กรด้านมนุษยธรรมทั้งภายในและต่างประเทศได้เริ่มเข้ามาให้ความช่วยเหลือ โดยส่งทีมกู้ภัยเครื่องสูบน้ำรวมถึงเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ การร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของคนเวียดนามที่พร้อมจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน แม้พายุคันมาเอจิจะอ่อนกำลังลงหลังขึ้นฝั่ง แต่ฝนที่ตกต่อเนื่องยังคงสร้างปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตเกษตรกรรมที่เสียหายไปจำนวนมาก ชาวนาและชาวสวนจำนวนมากต้องสูญเสียผลผลิตที่ใกล้เก็บเกี่ยว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะสั้น อย่างไรก็ตามรัฐบาลได้เตรียมมาตรการฟื้นฟูหลังพายุ เช่นการจัดงบประมาณเยียวยาเกษตรกรการซ่อมแซมบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหาย เพื่อให้ประชาชนกลับมาดำเนินชีวิตตามปกติได้โดยเร็วที่สุด ขณะนี้สภาพอากาศยังมีความไม่แน่นอน กรมอุตุนิยมวิทยาเวียดนามได้เตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าโดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาและพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม สำหรับพื้นที่ชายฝั่งทางการได้ขอให้ชาวประมงงดออกเรือชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงเป็นบททดสอบความเข้มแข็งของประชาชนเวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งดำเนินมาตรการระยะยาวในการรับมือกับภัยธรรมชาติ ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบเตือนภัยล่วงหน้าและการปลูกป่าเพื่อป้องกันดินถล่มในอนาคต แม้ความสูญเสียจะหนักหน่วงแต่ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและกำลังใจจากประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงไทยที่ได้ส่งความช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับเวียดนาม จะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ประเทศสามารถฟื้นตัวได้อย่างเข้มแข็ง และกลับมายืนหยัดอีกครั้งหลังจากพายุร้ายผ่านพ้นไป สถานการณ์พายุ คันมาเอจิ ที่ถล่มประเทศเวียดนามในครั้งนี้ ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักและต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า พื้นที่หลายจังหวัดยังคงจมอยู่ใต้น้ำ ขณะที่ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพออกจากบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูง เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงทำงานอย่างไม่หยุดพักเพื่อค้นหาผู้สูญหายและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าถึงยากและถูกตัดขาดจากระบบคมนาคม ตามรายงานของหน่วยงานป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติเวียดนาม ระบุว่าปริมาณฝนที่ตกในรอบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามีบางจุดวัดได้มากกว่า ห้าร้อย มิลลิเมตร ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลากหลายสายเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมหมู่บ้านและพื้นที่เกษตรกรรมเป็นวงกว้าง มีพื้นที่เพาะปลูกได้รับผลกระทบมากกว่า สองแสน ไร่โดยเฉพาะข้าวและกาแฟซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ด้านกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทของเวียดนามได้เร่งจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเพื่อดูแลและประเมินความเสียหาย โดยเบื้องต้นเตรียมงบประมาณฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร และวางแผนฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกหลังน้ำลด พร้อมกันนี้รัฐบาลยังได้สั่งการให้กองทัพและหน่วยงานท้องถิ่นเร่งซ่อมแซมถนน สะพานและระบบไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหาย เพื่อให้การขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ในหลายพื้นที่โรงเรียนและโรงพยาบาลต้องปิดทำการชั่วคราว เนื่องจากน้ำท่วมสูงและขาดแคลนไฟฟ้า ขณะที่ประชาชนจำนวนมากต้องพักพิงอยู่ในศูนย์อพยพซึ่งจัดขึ้นตามโรงเรียนและวัดต่างๆ องค์กรการกุศลและอาสาสมัครจากทั่วประเทศได้ร่วมกันระดมสิ่งของจำเป็น เช่นข้าวสารน้ำดื่มผ้าอนามัยยารักษาโรคและผ้าห่มเพื่อส่งมอบให้กับผู้เดือดร้อนในพื้นที่ห่างไกล บรรยากาศในศูนย์พักพิงหลายแห่งเต็มไปด้วยความกังวลและความเศร้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีภาพแห่งความอบอุ่นขององค์การช่วยเหลือกันระหว่างประชาชน ผู้คนต่างให้กำลังใจซึ่งกันแอละกัน เด็กๆที่ถูกอพยพมาพร้อมครอบครัวได้รับของเล่นและอาหารจากหน่วยงานท้องถิ่น ทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงบ้างท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเตือนว่า พายุ คันมาเอจิ อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแนวโน้มภัยธรรมชาติที่ทวีความรุนแรงขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ Climate Change ซึ่งทำให้พายุมีความแรงมากขึ้นและเคลื่อนตัวช้าลง ทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน นักวิทยาศาสตร์เรียกร้องให้รัฐบาลต่างๆรวมถึงเวียดนามและประเทศเพื่อนบ้านเร่งพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้าและวางแผนรับมืออย่างยั่งยืน นอกจากนี้รัฐบาลไทยและองค์กรระหว่างประเทศ เช่นสหประชาชาติ ยู เอ็น และสภากาชาดได้แสดงความห่วงใยและประกาศพร้อมส่งความช่วยเหลือ ทั้งในรูปแบบเงินทุนและอุปกรณ์กู้ภัยเพื่อสนับสนุนเวียดนามในการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือและมิตรภาพระหว่างประเทศในยามวิกฤต ในส่วนของประชาชนเวียดนามแม้ต้องเผชิญความลำบากแต่ยังคงแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามัคคี ชาวบ้านหลายพื้นที่รวมกลุ่มกันทำอาหาร แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ทำงานตลอดทั้งวัน มีการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครออนไลน์เพื่อรวบรวมข้อมูลผู้สูญหาย และประสานความช่วยเหลือไปยังจุดที่ต้องการเร่งด่วน ในขณะที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย หน่วยงานด้านสาธารณสุขได้ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังโรคระบาดหลังน้ำลด เช่นโรคไข้เลือดออกโรคฉี่หนูและโรคท้องร่วงพร้อมจัดส่งทีมแพทย์เคลื่อนที่เข้าพื้นที่เพื่อตรวจสุขภาพและแจกจ่ายยารักษาโรคเบื้องต้น แม้จะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนองค์กรระหว่างประเทศและประชาชนที่ต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันด้วยหัวใจแห่งมนุษยธรรม นี่คือพลังแห่งความหวังที่ทำให้เวียดนามยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคงท่ามกลางความสูญเสียครั้งใหญ่ และเชื่อว่าเมื่อพายุสงบลงแสงแห่งความหวังและการฟื้นฟูจะกลับมาส่องสว่างอีกครั้งบนผืนแผ่นดินเวียดนาม